โอเคค่ะก็สวัสดีค่ะ ชื่อมิวนะคะ ก็คือเป็นสะเก็ดเงินมานานแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มรักษากับคุณหมอตั้งแต่ปี69 59ค่ะ แล้วก็ ตอนแรกก็คือรักษาแล้วก็หายแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศค่ะ แล้วก็กลับมาแล้วมันเหมือนกับว่า ขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วตอนแรกก็ตัดสินกับคิดกำลังคิดว่าจะไปฉีด biologic ดีหรือเปล่า แต่ว่าก็คือ ไปหาข้อมูลแล้วก็ ถามเพื่อนที่เป็นแพทย์ทางด้านนี้เหมือนกันว่า ถ้าเกิดเราจะต้องฉีดอะเราจะต้องฉีดไปตลอดหรือเปล่าแล้วว่ามีผลดีผลเสียยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มาชั่งใจกับ การรักษาแบบคุณหมอที่แบบว่า ถ้าเกิดฉีด biologic เนี่ยเราอาจจะต้องฉีดไปตลอดชีวิต เพราะว่าเราก็ยาก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้วยามันจะ หมดฤทธิ์เหมือนกับร่างกายมันจะจำได้แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนยาไปเรื่อยๆอะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมารักษากับคุณหมอก็คือ ถ้าหายแล้วก็หายเลยแล้วก็ จะใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ก็เลยตัดสินใจสุดท้ายก็คือเลือกรักษากับคุณหมอดีกว่าค่ะเพราะว่ามันยั่งยืนกว่า แล้วก็ มันไม่ต้องพึ่งพาสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมชาติอย่างพวกยาชีวภาพอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเทียบกันแล้วก็ถูกกว่าด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิด นอกจากรักษากับคุณหมอที่เราต้องออกกำลังกายกินอาหารที่ถูกคลีนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ร่างกายมีโดยองค์รวมมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ ประมาณนี้